เป็นภาพช้านะครับการชกในยกที่ผ่านมานะครับ เสรีภาพหรือว่าเจ้าติงลี่นะครับ โคตรมวยเด็กนะครับประเภท ไอ คิว หนึ่งร้อยแปดสิบ เข้ากลุ่มมานี่ยังไม่แพ้ใครครับ ปราบมาทั้งเดอะเล็กปราบมาทั้งปาเกียวครับแต่วันนี้มาเจอของแข็งหน่อยครับเดชพยัคฆ์ ที่รูปร่างได้เปรียบแล้วก็กำลังมาแรงครับในสายของชห้าพยัคฆ์ นักชกจากสุโขทัยครับ รุ่งอรุณแห่งความสุข
อ่านี่ครับทีมงานของ ติงลี่นะครับหรือเสรีภาพนะครับเก่งพลังวิมุตติ พร้อมด้วยทางด้านของคุณพรเทพหนองยาวนะครับ ก็เข้าไปติวเตอร์เลยทีเดียว มาเพิ่งหมดสองยกเองนะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับยกที่สาม อันนี้
นี่ทีมงานของพี่ชาย
สุโขทัย
สุโขทัยนะครับ
ครับ
นี่เจ้าของฉายาของเบ้งรับกินครับเดินสายกินครับ นี่เป็น หัวหน้าคณะเป็นคุณพ่อของนักมวยในค่ายของชห้าพยัคฆ์ด้วยครับด้านล่างก็มี ดาบช้างคอมมานโดครับแล้วก็สี่คิงเกียรติพญาไทอีกรายหนึ่ง
อ่าลืมมะละกอไม่ได้นะครับมา
อ่าใช่ใช่ใช่มองมองไม่เห็นอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
อ่ามะละกอ มะละกอนี่กำลังคิวติวเตอร์เลยติวเข้ม
มะละกอ มะละกอสอทศพลเนี่ย
ครับ
อ่าใช่ใช่
อ่าลูกศิษย์ของท่านสันทัศน์นะครับ
เดี๋ยวเรามาชมกันต่อนะครับ ยกที่สาม มาดูว่าเสรีภาพ ยังจะคุมเกมหรือไม่นะครับแต่ว่าจังหวะของเดชพยัคฆ์นี่ต้องเปิดเกมแล้วครับ คุณนี้ชกสองนาทีพักสองนาทีกรรมการกติยาปิยวงศ์นะครับ
ครับ
ก็เป็นผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ
อ่ะก็เป็นชุดผสมนะครับวันนี้ จากทีมอ้อมน้อยผสมผสานกับชุดเดิมๆนะครับที่เรามีอยู่นะครับเพื่อเกิดความแข็งแกร่งความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น
อ่ะรวมด้วยช่วยกันครับคนมวยครับ ยึดความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งครับไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของชีวิตครับ นักมวยกรรมการผู้บรรยายเซียนมวยเอาไป เป็นใบเบิกทางอยู่ไหนก็สบายใจครับอ้าวไปแล้วมาแล้วยกนี้คุณเมื่อกี้ต้องออกแล้ว
อ่ะต้องสายเลยนะครับสายติงลี่ โอ้ยโดนขวานี่โดนจับคนนี้ครับมาตอนนี้ตัวเล็ก ติงลี่นะครับมาแต่ตัวนี้แผ่วพาวพลิ้วนะครับ เอาไม่เล่นด้วยแล้วครับดอน เดชพยัคฆ์ไม่เล่นด้วยแล้วครับเตะเตะขวานะครับออกหนักๆอย่างเดียว
เอาแล้วครับ โต้กันทีต่อทีครับ ประเภท ไอ คิว สู้ทั้งคู่อนาคตมวยเอกวางซ้ายพยายามจะเคลียร์หน้าไว้ ติงลี่เปลี่ยนการ์ดดึงดึงจังหวะคืนด้วยซ้าย วันนี้ศึกหนักหน่อยครับเจอคู่ต่อสู้รูปร่างสูงใหญ่กว่าครับเสรีภาพ ขยับมากแข้งขวาตูมมาครับเดชพยัคฆ์
เอาครับลุ้นกันนะครับชอบแดงเชียร์แดงชอบน้ำเงินเชียร์น้ำเงินนะ นี่ครับทีมงานบนล็อกในโบกแล้วครับให้เดชพยัคฆ์เดินเร็วๆครับ ติงลี่ก็โดนเหมือนกันครับเตะขวาต่อยขวาของเดชพยัคฆ์ แม่ดูดึงนิดเดียวครับ ประเภท ฮิปปี้สิงห์มณีเหมือนกันนะครับลีลาของติงลี่กับคมพยัคฆ์รวมกันแล้วครับ ขณะที่เดชพยัคฆ์นั้นอาศัยยาวใหญ่เดินเข้าไปชนเข้าไปอ่า อ่าครับสนุกแล้วปิกติงลี่ก็ไม่ถอยแล้วครับคุณพิกกี้
มาติงนี่ปักหลักสู้แล้วครับ ไม่ดูต่อยยับซ้ายครับมาเป็นเด็กที่สมอง ไอ คิว ดีนะครับ มาเปิดเกมเข้าไปเอาจังหวะ บังแล้วโต้ก่อนเตะขวานะครับมา ดูครับเด็บด้วยแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งมาทีต่อทีนี่เดชพยัคฆ์เริ่มมั่นใจ เดชพยัคฆ์จิ้มหมัดซ้ายไปทีหมัดขวาครับเนี่ยโดนซ้ายไม่โดนครับมาลีลาหมดยกพอดีเดี๋ยวพักสักครู่ก่อนครับ
ใคร อ้าวเป็นไรอ่ะ อ้าวเหรอเป็นไร เจ็บเลยเหรอ โอ้ธนาชัยจำนง
มาดูภาพช้านะครับยกที่ผ่านมาครับจังหวะซ้ายครับแต่ว่าหลุมนิดหนึ่งโดนขวา แม่ลูกนี้ลอยตัวมาเสียทรงครับ นานๆจะเห็นติงลี่ว่าเสรีภาพเสียทรงครับสองสามจังหวะแบบนี้นะครับปกตินี่มักจะทำให้คู่ต่อสู้นี่เสียอาการมากกว่านะครับ
อ่า อ่ะก็เดินเกมมาได้อย่างสวยงามครับเดชพยัคฆ์ยกที่ผ่านมา
อ่า
แต่ก็ยังมีโต้อยู่ครับเสรีภาพหรือว่าติงลี่ แม่ชกไปชกมานี่เดชพยัคฆ์นี่เริ่มจะใหญ่นะครับ
ครับ
ทีต่อทีนี่ดูแล้วติงลี่กระเด็นนะครับ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับอ่ะ นี่คือมุมสวยๆครับ Go Sport ผลงานยกที่ผ่านมาจิ้มซ้ายลูกนี้สวยครับ คู่ต่อไปคุณเมื่อกี้ใครเอ่ย
เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะครับคู่ต่อไปนะครับมาตักทองคำซินบีมวยไทยนะครับมา
ดูรายชื่อหน่อย
กับวันประเด็จเกียรติเขาน้อยนี่คือดาวรุ่งฟอร์มสดนะครับตัวใหม่เลยทีเดียวจากทีมงานของนายหัวสิงห์นะครับต่อประตักสจุลเสนวันนี้ส่งทางด้านของครูเอียดมาเองเลยครับมาส่งขึ้นเครื่องบินมาเองเลยมาคุมประตักทองคำทำศึกกับวันพเด็จ เกียรติเขาน้อยนะครับคู่สตอเดือดนะครับคู่ต่อไป
ให้แฟนๆได้เห็นหน้าตากันหน่อยนะครับเดี๋ยวมาตามดูครับบนเวทีจะเป็นอย่างไรอ่าครับเข้มข้นทีเดียวครับ บรรยากาศเริ่มจะร้อนระอุนะครับนี่มะละกอครับสี่คิงครับสตาฟเทรนเนอร์ของ
อ่าอ่า
ชห้าพยัคฆ์ดาบช้างคอมมานโดนี่พี่ขงเบ้งนะครับ ขงเบ้งเจ้าของฉายารับกินทั่วประเทศเดิน
อืม
อ่ะ
สายกิน
อ่ะ มา
อ่านี่น้องพรเทพนะครับลูกชายของพี่ไพโรจน์ ด้านล่างด้านอีกคนนึงพี่เลี้ยงนั้นน่าจะเป็นขุนดอนนะครับสวนอามปีกไม้
เอาละครับติดตามชมกันต่อนะครับยกที่สี่ผ่านไปสามยกเดี๋ยวดูครับ ความเป็นยอดมวยของเสรีภาพหรือติงลี่นะครับมาเขาจะพลิกสถานการณ์ได้ยังไงครับ
ไม่ถอยแล้วนะยกนี้ไม่ถอยแล้ว
อ่ะ อ่ะดูครับ มาเด่นพยัคฆ์นี่ก็อาศัยลูกยาวยังชกในสไตล์เดิม มาหลอกล่อครับ เสรีภาพหรือติงลี่เตะซ้ายบังแล้วโต้ จังหวะสองครับ
เอาละครับ ซ้ายกับขวาครับติงลี่ก็ไม่ถอยแล้วครับยกนี้ เดชพยัคฆ์ก็ปักหลักแล้ว นี่เป็นนักมวยคนเดียวในค่ายที่อยู่บ้าน